แล้วเราก็เดินทางมาสู่หัวข้อสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ หัวข้อที่ 3 ค่ะ ขั้นตอนการออกแบบงานภูมิสถาปัตยกรรมค่ะ เช่นเคย พี่อามก็ไปเสาะหาข้อมูลที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังให้น้องๆได้เข้าใจในเรื่องนี้กันนะคะ อันนี้ค่ะ เป็นข้อมูลจากอาจารย์ศศิยาสิริพานิชค่ะ ท่านได้จำแนกขั้นตอนการออกแบบเนี่ยงานภูมิสถาปัตยกรรมออกเป็น 5 ขั้นตอนสำคัญด้วยกันค่ะ ประกอบด้วยอะไรบ้างเรามาดูกันนะคะ 1 ค่ะ การสำรวจที่ตั้งโครงการ 2. การวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อการออกแบบ 3. การสังเคราะห์ข้อมูลเพื่อการออกแบบ 4. การออกแบบขั้นต้น แล้วก็ 5 สุดท้ายนะคะ การออกแบบขั้นสุดท้ายค่ะ ถ้าน้องๆมองดูในสไลด์แผ่นนี้เนี่ย น้องๆจะสังเกตเห็นลักษณะของลูกศรแสดงลำดับขั้นตอนของการออกแบบ ทุกคนเห็นเป็น 2 ลักษณะเหมือนกับพี่ยามไหม อันแรกก็คือจะเป็นจากขั้นที่ 1 ไปสู่ขั้นที่ 2 ขั้นที่ 2 ไปสู่ขั้นที่ 3 ขั้นที่ 3 ไปสู่ขั้นที่ 4 ขั้นที่ 4 ไปสู่ขั้นที่ 5 ถูกต้องไหมคะ เห็นเหมือนกันเนาะ แล้วเราก็จะเห็นอีกแบบหนึ่งที่ เอ๊ะ ทำไมขั้นตอนที่ 1 ถึงไปขั้นตอนที่ 2 เหมือนจะอยู่ด้วยกัน แล้วขั้นตอนที่ 3 ขั้นตอนที่ 4 และขั้นตอนที่ 5 ก็อยู่ด้วยกัน พี่อำขออธิบายอย่างนี้ค่ะ จริงๆแล้วนะคะ ขั้นตอนการออกแบบงานภูมิสถาปัตยกรรมเนี่ย เราเนี่ยวิธีการทำงานเนี่ยจะขึ้นอยู่กับลักษณะของตัวพื้นที่ออกแบบ เงื่อนไขของโครงการ และก็ตัวเราค่ะ ความถนัดของผู้ออกแบบ ดังนั้นเราจะเห็นว่าขั้นตอนถ้าแบ่งตามหลักการเนี่ยมันมีอยู่ขั้นตอน 5 ขั้นตอนสำคัญนั่นแหละ แต่เวลาทำงานจริงๆแล้ว เราสามารถจะรวบขั้นตอน 1 กับ 2 อยู่ด้วยกันได้ 3 4 5 อยู่ด้วยกันได้ค่ะ ดังนั้นเนี่ยก็แล้วแต่เลยนะคะ มันจะขึ้นอยู่กับเนื้อหาของงาน เงื่อนไขของงาน เงื่อนไขของเรา เงื่อนไขของลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้มาดูต่ออีกนิดนึง อันนี้จะเป็นไดอะแกรมแสดงลักษณะการทำงานในภาพรวมทั้งหมดนะคะ เริ่มตั้งแต่การสำรวจที่ตั้งโครงการ การสำรวจที่ตั้งโครงการหมายความว่าเราเนี่ยเอาตัวเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในบริบทของพื้นที่ออกแบบ ทั้งที่ตั้งของเราและพื้นที่โดยรอบ เพื่อทำความเข้าใจลักษณะ ทั้งทางด้าน ลักษณะภูมิประเทศ ทางด้านกายภาพ ทางด้านวัฒนธรรม หรือทางด้านความงาม เพื่อทำความเข้าใจปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบทั้งหมดนะคะ แล้วพอหลังจากนั้นจะเป็นขั้นตอนของการสังเคราะห์ การสังเคราะห์ก็คือจะประกอบด้วยการสังเคราะห์ที่ตั้งโครงการ ซึ่งจะแบ่งออกเป็น 3 หมวดใหญ่ หมวดกายภาพ หมวดวัฒนธรรม หมวดสุนทรียภาพ ซึ่งพวกเรานักสร้างบรรยากาศ จะต้องเข้มข้นในเรื่องนี้นะคะ เราต้องวิเคราะห์ออกมาให้ เจนและเข้าใจถึงพื้นที่จริงๆ แล้วก็นอกจากนั้นจะเป็นการวิเคราะห์ผู้ใช้สอย การวิเคราะห์ความเป็นไปได้ของโครงการ แล้วก็การวิเคราะห์โปรแกรมค่ะ พอผลลัพธ์จากการวิเคราะห์คืออะไร เราก็จะมากำหนดแนวคิดในการออกแบบ กำหนดวัตถุประสงค์ในการออกแบบ แล้วก็กำหนดรายการในการออกแบบ ซึ่งอย่าเพิ่งตกใจนะคะว่า เอ๊ะไอ้คำพวกนี้คืออะไรนะฉันไม่เคยได้ยินมาก่อน ปกติฉันวิเคราะห์ฉันก็มาเลย conceptual design ใจเย็นๆลูก เดี๋ยวเราเนี่ย จะมาพูดคุยกันรายละเอียดกันอีกทีค่ะ ในหัวข้อถัดไปเนาะ แล้วพอหลังจากกำหนดรายการในการออกแบบแล้ว เราก็จะมาเรียนรู้เรื่องการบ่งชี้ปัญหา การรวบรวมข้อมูลเฉพาะ เพื่อ จะส่งต่อไปยังขั้นตอนการสังเคราะห์ข้อมูลค่ะ ขั้นตอนการสังเคราะห์ข้อมูลเนี่ยอธิบายแบบง่ายๆ ก็คือการที่เรานำข้อมูลในหัวเนี่ยออกมาเป็นกายภาพให้ได้นะคะ แล้วในขั้นตอนการสังเคราะห์เนี่ยผลลัพธ์ที่เราจะแสดงผลจากการสังเคราะห์ก็คือ แบบแสดงแนวทางการออกแบบค่ะ ซึ่งเราจะไม่ได้ทำแบบเดียว เราจะต้องนำเสนอทางเลือกหลาย ๆ ทางเลือกเนาะเป็นแบบแสดงแนวทางการออกแบบที่ 1 2 3 ว่ากันไป ซึ่งข้างในนั้นก็จะประกอบด้วย Functional Relationship Diagram Circulation Diagram Zoning Diagram Zoning เฉยๆ ขอโทษค่ะ ซึ่ง ในแต่ละแบบเนี่ยก็จะต้องแสดงความสัมพันธ์ระหว่างพื้นที่การสัญจร แล้วก็การจัดวางองค์ประกอบลงบนไซต์จริงนะ ว่าแบบนี้อยู่ตรงไหน แบบที่ 2 อยู่ตรงไหน แบบที่ 3 อยู่ตรงไหน วัตถุประสงค์ของการที่เราต้องแสดงแนวทางการออกแบบหลายๆแบบ เพื่อที่เราจะได้ประเมินว่าข้อดีข้อเสียของแต่ละแบบเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วพอสุดท้ายค่ะ แบบที่เราเลือกเนี่ยเราจะเลือกแบบไหน หรือเราอาจจะไม่เลือกแบบไหนเลย แต่เราจะเอาข้อดีของแต่ละอันเนี่ยมาใช้ก็ได้นะคะ จบขั้นตอนของการสังเคราะห์ ขั้นตอนการสังเคราะห์เนี่ย ก็บางครั้งเนี่ยเราก็จะเรียกว่าขั้นตอนการออกแบบแนวคิดในการออกแบบ conceptual design มันมีความเกี่ยวข้องกันนะคะก็คือไม่อยากให้งงเวลาแบบพูดชื่อนี้แล้วอย่างวะอาจารย์เนาะคือจริงๆการเรียกอ่ะมันแล้วแต่ มันมีหลากหลายคือพูดอย่างนี้ดีกว่า ขั้นตอนการทำงานมันมีหลากหลาย การเรียกชื่อก็มีหลากหลาย ดังนั้นเนี่ย พี่อำแนะนำว่าโฟกัสที่วัตถุประสงค์ดีกว่า ว่าแต่ละขั้นตอนอ่ะเราต้องทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราจะทำงานได้ตรงกับวัตถุประสงค์มากยิ่งขึ้นเนาะอ่ะต่อไปกันต่ออีกนิดนึงนะคะ พอเราได้แบบที่เลือกแล้ว แบบที่พร้อมจะเข้าเคยดูนางงามไหม รอบ preliminary คือแบบว่า เลือกแล้วค่ะอาจารย์ หนูจะพัฒนาตรงนี้ละค่ะ เป็นแบบที่หนูรักและอยากจะให้น้องไปต่อ พอน้องได้ไปต่อเนี่ย เราก็จะมาเข้าสู่ขั้นออกแบบขั้นต้น ขั้นออกแบบขั้นต้นแปลว่า อีเจ้าขั้นตอนสังเคราะห์เนี่ยมันจะว่าถึงเรื่องการสเก็ตเร็วๆ การคิดเร็วๆ แต่ยังอ้างอิงกับสเกลอยู่นะ แต่มันจะเร็วๆอ่ะ มันจะทำแบบเพื่อถ่ายทอดไอเดียออกมาเยอะๆก่อน แต่เนี่ยขั้นตอนการออกแบบขั้นต้นเนี่ยเราจะต้องมาขึ้นโครงร่างขึ้นฟอร์มแล้วค่ะ เพื่อทำความเข้าใจในหลายๆมิติ เพื่อพัฒนาให้เขาเนี่ยนำไปสู่กับขั้นตอนสุดท้ายของการออกแบบที่เราจะลง detail เพื่อนำไปสู่แบบก่อสร้างอย่างเงี้ยค่ะ นี่เลยขั้นตอนการออกแบบของกระบวนการออกแบบของสตูดิโอที่ 2 ประมาณนี้ Enjoy ขอให้ทุกคนสนุก อย่าเพิ่งตกใจ นะคะ เพราะมันจะมีคำแปลกๆขึ้นมามากมาย แต่อันที่จริงแล้วอ่ะ ก็ไม่ได้แตกต่างจากสตูดิโอหนึ่งมากนัก แต่เราจะเห็นว่าเราจะมีการขยี้ให้แหลกคือเราจะเน้นเพื่อสร้างเสริมความแข็งแรง เพื่อสร้างพื้นฐานให้น้องๆอะค่ะ ก่อนที่เดี๋ยวเราจะปรับใช้ให้มันเข้ากับสไตล์ของน้องๆ เราทำพื้นฐานกระบวนการออกแบบให้ดีก่อน สนุกสนานนะคะ แล้วเจอกันค่ะ